วาสนามหาพุทโธด้วยเถิด
อันนี้คือเพื่อนบ้านนะครับผม โอเคโชว์เลยปู่ครับ
จงบังเกิดอำนาจวาสนาให้มนุษย์ทั้งหลายจงเจริญแห่งข่ายบริพิตรอริยะนุสงฆ์ในครั้งนี้ว่ามนุษย์ไฟแห่งกิเลสบุญกิเลสกรรมอำนาจวาสนาข้าพเจ้าขออนุสงส์ในครั้งนี้ว่าตำหนักเทพพุทธคุณเทพปู่องค์ขาวปู่เทพเมืองศรีสะเกษขอจุติดวงวิญญาณสังขารจงเป็นพุทธทาสมหายานว่าก้าวอรหังมหาพุทโธจะบังเกิดได้หรือไม่พุทธทาวาสอำนาจวาสนาแห่งอริยเมตไตรมหายานปู่อือลือมหาอือลือข้าพเจ้าขอกสิณทิพย์แห่งเมืองล่างถ้าคำชะโนดอำนาจวาสนาเปรียบเสมือนแก้วอริยเมตไตรมหายานถ้าอนุสงส์ห้วยหนองกองบึงข้าแต่อริยเมตไตรมหายานปู่อนันตนาคราชข้าพเจ้าขอเป็นสะพานบุญอำนาจวาสนาแก่ญาติโยมหรือสาธุชนทั้งหลายเปรียบเสมือนแก้วกัลยาณมิตรว่าอริยเมตไตรมหายานแปดอรหันต์จะลงองค์ได้หรือไม่สิทธิกัมมังจงบังเกิดสิทธิพุทธังจงบังเกิดสิทธิสังฆังจงบังเกิดข้าพเจ้าขอพรเทวะเทวามหายานจงบังเกิดเป็นพุทธทาวาสอำนาจวาสนามหาพุทโธด้วยเถิด
อันนี้คือเพื่อนบ้านนะครับผม พี่น้อง
ฮัลโหลครับ
ขอมา
ฮัลโหลครับ
พี่น้องขอมาเพื่อนบ้านนะคะ
ฮัลโหลครับ
สองทุ่มครึ่งวันนี้นะคะ
ปู่ประสวดนะ โทรมาไม่ได้เด้อ FC โทรมาไม่ได้ปูโมเตท่องคาถานะครับศักดิ์สิทธิ์
โอเคโชว์เลยปู่ครับ
โทรเลย
อันนี้คือเพื่อนบ้านนะครับผมเพื่อนบ้าน
เปิดบ้าน FC ขอมา
ครับ
เพื่อนบ้าน
ตามคำเรียก
ชอบ
นะคะ
ร้องนะครับ
สาวไหนก็จัดเลยครับสาวน้อยสาวลาว นะครับ
พัฒนาชอบไปพัฒนาก็จัดไป มีแค่นี้นะครับ
348 48
48
ชุดเดียว
348 จุดเดียว
ยาวๆเลย
แคป
แคปไว้นะคะทุกคน
ไปแคปไปทุกคนครับ
เบรกปูเบรก เอา
เบรกเนาะ
<laughs> ยกขึ้นไหม โอเคนะ โอเค348นะครับผม
348 กับ
348 แล้วก็ 48 นะคะ
เพื่อนบ้านนะครับ
48
เพื่อนบ้านนะคะ
กันบ้านนะครับ
สาวน้อยสาวลาว
เน้นนะคะ
จัดกันเลยนะครับ
ไป วันนี้เนาะ
เน้นไป
เย็นนี้
วันศุกร์เนาะ
ที่ตำลาวสองทุ่มครึ่งนะคะหรือว่าใครจะไปตำ อะไรก็แล้วแต่ชอบเลยนะคะ
ตำมั่วตำซั่วก็ตำไปครับตำลาวตำนั่นก็ตำไปเลยนะครับ 348
ต อนนี้ตำส้มตำรอแล้วนะครับตอน
<laughs> ตำส้มตำ
เที่ยงเรา FC นะครับ
348นะครับ FC ที่ท่านขอ
348
เพื่อนบ้านมานะครับ348เด้อทุกคน
348พิมพ์แบ่งปันกันด้วยเด้อครับ
สำหรับรัฐบาลไทยใน
แนวทางของปู่เทพศรีสะเกษนะคะ
งวดวันที่ 16เนาะ
ค่ะ
16 กันยายน67ก็คือ
เวียงสวรรค์จะไปวันที่
976 นะครับ
79
สองตัวก็ 7976
นะคะอันนี้แนวทางรัฐบาลไทยเนาะงวดวันที่ 16 กันยา 2567 นะคะ ของปู่เทพศรีสะเกษเสียงสวรรค์นะคะ ก็จะมี
เสียงสวรรค์ให้วันที่8ด้วยนะครับ
79 แล้วก็ 76 นะคะ
วันที่8สุดท้ายนี้แอดขออนุญาตอำลากันไปใน FC ด้วยนะครับสดนานแล้วนะครับคอแห้งแล้วตอนนี้นะครับเดี๋ยวไป เบอร์โทรต่างๆประเทศนะครับ
แล้วก็แนวทางรัฐบาลไทยแล้วก็ข้ามโขงวันนี้ครับ ดนตรีก็ขึ้นแล้วบัดทีนี้
โรงเรียนเพิ่นตีลูก
เอาเลขลาวหมดจ้ะสำหรับรัฐบาลเพื่อนบ้านนะครับ348 48นะครับ จดเด้อสำหรับรัฐบาลไทยให้น้ำจิ้มไปก่อนก็คือ976เม็ดเดียวตัวเดียว อันนี้เพื่อนบ้านนะครับ
เพื่อนบ้าน
อันนี้คือเพื่อนบ้าน348เพื่อนบ้านวันนี้นะครับ348แล้วก็48อันนี้รัฐบาลไทยปู่ให้น้ำจิ้มไปก่อน
อันนี้รัฐบาลไทยนะคะ
อันนี้คือรัฐบาลไทย
16 เนาะ16
16 กันยา67 976 7976ส่วนเสียงสวรรค์ FC ต้องรอในวันที่8เริ่มเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป
เลขลาวไปจ้ะ
ครับ
สี่หยังก็
เลขลาว348
348
รัฐบาลไทย976นะครับจือเอาง่ายๆนะครับ
อย่างนะ
ฮะจือเอา
จือ
ภาษาอย่างนี้จือ
ฮะจือเอา ขอบคุณนะครับผมขอบคุณ FC ทุกคนทุกชมไลฟ์สดแล้วก็ให้กำลังใจปู่เทพนะครับที่ได้โอนมานะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์ที่ได้โอนมานะครับปู่ครับผมฝากถึง FC นะครับวันที่8นะครับ
วันที่8อริยเมตไตรมหายานปูสิเข่าสารตะเซ่เพิ่นกะฝากถึง FC เฮาเรียดมินเฮาผู้เป็นสื่อเป็นกระบอกเสียงเป็นสายบุญก็ขอติดตามทุกอริยมหายานที่ปู่สิได้ไปประกอบพิธีกรรมที่นั่นเพื่อเป็นบุญกรรมก็ขอให้ FC ทุกท่านตลอดแอดมินผู้ติดตามผู้ทำช่อง ในครั้งนี้ จงเจริญและรุ่งเรืองได้รับจตุพรชัย ด้วยสิ่งมุ่งมาดปรารถนาโดยธุรกิจหน้าที่การงาน ทรัพย์สินเงินทอง ทุกอริยเมตไตรมาพุทโธขอเปิดบุญบันดาลด้วยเถิด สาธุ สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุนะครับ ก่อนล่ำลากันไปนะครับ ไลฟ์สดนี้ก็คือนะครับ เอาแคป
แชร์เยอะๆนะครับ ถ้าใครแชร์ปู่จะปล่อยนะครับ ถ้าไม่แชร์ปู่ยังไม่ปล่อย <laughs> นะครับ ปู่ก็จะปล่อยเลขอีกดู
เกตในงวดที่ผ่านมานะครับ ร้องบอก 94 ที่ศาลหลักกิโลตะเซตะจันยายมีนะครับ ท่านใดได้โชคกับปู่นะครับ ร่วมบริจาคนะครับผมเนาะ ซื้อไม้ซื้อสังกะสีซื้อเสานะครับ เพื่อที่จะนะครับ สร้างบ้านขึ้นมาใหม่เนาะ สร้างตำหนักขึ้นมาใหม่นะครับ
ครับ ครับ
นะครับผม ธนาคารกรุงเทพนะครับ จดนะทุกคน ธนาคารกรุงเทพ 951 015 8133 นะครับ นายพีรยุทธ์ ศรีเลิศนะครับผม ถ้าหากท่านใดโอนมาแล้วนะครับ หมายเลขเบอร์โทรนะครับผม 082 864 0558 แล้วก็หมายอีกโทรหนึ่งนะครับ 061 107 0211 นะครับ งวดที่ผ่านมารัฐบาลลาว 11 นะครับ นะครับผม FC นะครับ อยากจะช่วยปู่เทพนะครับ
ใครที่อยากจะ
อยู่ที่
ช่วยปู่เทพนะคะ
อยู่ศาลากลางหมู่บ้าน ไม่มีบ้านอยู่เลยครับ ตอนนี้ต้อง
ตอนนี้ปู่เทพก็ไปพักที่ศาลากลางหมู่บ้านเนาะ
ครับ
นะครับ ถ้าหากท่านใดโอนมาก็โอนมาทางไลฟ์สดได้นะครับ ผมจะแจ้งให้กับทุกคนได้รับรู้รับทราบกันนะครับ ช่วยปู่คนละเล็กคนละน้อยนะครับผม เพื่อที่จะได้นะครับ สร้างตำหนักขึ้นมาใหม่ครับ ไม่ทั้งบ้านทั้งตำหนักเนาะ
ครับ เห็นด้านหลังนี่คือที่ไหม้หมดเลยนะครับ โล่งไม่มีเหลือนะครับ
ท่านใดที่นะครับ โอนมาแล้วนะครับ ผมโทรมาแจ้งปู่ได้เด้อ ตามหมายเลขเบอร์โทรนะครับ เห็นเบอร์โทรไหมเนาะ ชัดเจนไหมเนาะ ชัดเจนไหมครับ เบอร์โทรแล้วก็หมายเลขบัญชีนะครับ